โอเคนะ เดี๋ยวเราเริ่มเดินทางกันเลยนะคะทุกคน
คนนั้นเลย
จะถึงแล้วนะคะทุกคน
ท้าทายยัง
แดดร้อนมากนะคะ
ขึ้นบนอีก ขึ้นข้างบนอีก ดู
ขึ้นข้างบนอะไร
ห้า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 อะไรก็ไม่รู้
จะถึงแล้ว
ใช่ปะ ซิมิซิมิซิมิ
ตรงนี้เป็นวัดพี่ไข่ ถูกไหม
มาซ้าย
นี่ไง จะอยู่แถวๆนี้นะคะ
ไข่ไม่กลัวฟ้าผ่า
ดูนะคะ
ท้องแป้นเลย ใช่ไหม ไข่ขี้อะไร ไข่ขี้สั่งฟ้าป่ะ
ทุกคน น่า enjoy มาก สนุกมาก ดูหน้าแต่ละคนสนุกมาก
โคตรสนุก
โคตรสนุก ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเรายูเทิร์นรถก่อนนะคะ ดีใจไหม เอ้า เห็นไหม ไม่น่าพามาเลย ถึงแล้วนะคะทุกคน รถนะเพราะ คาเฟ่ เป็นคาเฟ่เนาะ ไม่ใช่ รถเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถก่อน
เรามาล่าสุดก็ตอนที่ไปทะเลอ่ะมันยังไม่เสร็จเนาะ มันยังเป็นโครงอยู่เลย เนาะ
ใช่
ยังเป็นแค่หลัง
แดดร้อนมากเลย จะถ่ายได้ไหมนะรูปอะ
ได้ครูเดชก็มาถ่ายแบบนี้เลย ครูเดชอะ
รถเยอะมาก จะมีที่จอดรถให้ไหมเนี่ย
สักพักเจอครูเดชอะ
เมื่อกี้เขาวนไปจอดกันตรงไหนตรงนี้เหรอ อ๋อ ทางมันตัน รถเยอะมากนะคะ น่าจะ ไม่มีที่จอดเลยอะ ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะเดินค่ะ อ้าวแม่ก็บอกเอาล้ม ใส่รองเท้า ถึงแล้วนะคะ พี่หันมาก่อน ใส่รองเท้าเขาหลุดอีกแล้วน่ะ
ให้หน่อย เราอยู่ไหน
เราอยู่ที่ไม่รู้ ถึงแล้วนะคะแดดเปรี้ยงนะคะทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเนาะ ได้สักคลิปก็ยังดี ร้อนมากนะคะ ไปเดินเลย คนเยอะมากนะคะ ถึงแล้วนะคะทุกคนค่ะ ที่ คนเยอะมากนะคะ คนเยอะมากแล้วก็ร้อนมากนะคะทุกคน แดดออก ถึงแล้วนะคะทุกคน แดดเปรี้ยงนะคะแม่กางร่มให้หนูนะหนูอย่าเดินหนีนะ กลัวหนูร้อน ถึงแล้วนะคะ แดดร้อนมากนะคะทุกคน นี่นะคะเส้นสระบุรีหล่มสักนะคะทุกคน
เอ้าอ๋อ
เส้นสระบุรีหล่มสักนะคะ
เราไปถ่ายตรงนั้น
เดี๋ยวค่อยไปสิคะ เป็นโดมแบบนี้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นพี่ไข่นะคะทุกคน นู่นเลยนะคะ สวยมากนะคะ ไปค่ะ เอาล้มไหม แดดร้อนมากนะคะทุกคน คนเยอะมากนะคะ ช่วงนี้นะคะ
รถตู้ก็ขับไม่เป็นขับกระบะไม่เป็น
โอ้ยคนเยอะมาก สวยมากนะคะ เอาร่มไหมคะ?